ข่าวด่วนครับทุกคน สรุปแล้วนะครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสจะไปร่วมงานบุญน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ กับงานกฐินนะครับ ในวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ เรียกได้ว่า plan แล้ว plan อีกครับทุกคนตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยงานของน้องครับ ตรงกับวันอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยจัดรายการพอดีครับทุกคนก็เลยไม่ไม่ได้ไปร่วมงานด้วย แต่ว่าก็ได้ทำบุญไปเท่านั้นเองนะครับ แต่ปีนี้ครับทุกคน plan แล้วว่ายังไงก็จะต้องไปให้ได้ครับทุกคนกับวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สอง นะครับทุกคนแต่ว่าอุ้มอิ้มเนี่ยน่าจะได้อาอยู่วันที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงนั่นก็คือวันศุกร์ใช่ไหมครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่คอมเมนต์มาหน่อยตรงกับวันศุกร์เสาร์ใช่ไหมครับงานบุญน้องอุ๋งอิ๋งนะ เดี๋ยวจะพลาดอีกนะครับทุกคนแล้วก็ ก็บอกกับคุณไอซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้จัดการเนาะบอกว่าให้เคลียร์คิวทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ อย่าให้ตรงกับวันนี้นะครับ ห้ามมีอะไรมาตรงกับวันบุญน้องอุ๋งอิ๋งโดยเด็ดขาดครับทุกคนอย่างที่บอกว่า อ่าอุ้มอิ้มเนี่ยยังไม่เคยมีโอกาสนะครับ ไปที่บ้านของน้องเลยนะครับ ในขณะที่หลาย ๆ คนนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ หรือว่ายูทูบเบอร์ต่างๆ คือแบบไปกันหมดแล้ว ยกเว้นอุ้มอิ้มเลยที่ยังไม่เคยไปสัมผัสบรรยากาศบ้านอุ๋งอิ๋งแบบแบบสดๆ คือเราอยากไปเห็น อันนี้คือเป็นงานบุญด้วยครับทุกคนก็เลยอยากจะยิ่งยิ่งอยากจะไปนั้นนะครับ ทุกคนแล้วก็เราเห็นแค่ในรูปภาพ ชื่นชมแค่ในคลิปวิดีโอนะครับ บ้านของน้องอ่ะแต่แบบยังไม่เคยไปเห็นด้วยด้วยเนื้อตาเนื้อของตัวเองเลยนะครับ ทุกคนก็ อยากจะไปจริง ๆ นะครับ แล้วก็ plan ไว้แล้วว่าจะไปร่วมงานจริง ๆ ครับทุกคนในวันที่อ่า หนึ่งสองพฤศจิกายนนี้ครับทุกคนแล้วก็เห็นบอกว่ามีรถแห่ด้วยเนาะในวันที่สองใช่ไหมครับ แล้วก็มีมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าน้องเนี่ยกำลังขายบัตรอยู่นะครับ ทุกคนก็ไปร่วมทำบุญกันได้ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ้มอิ้มก็ พยายามเนาะจะร่วมทำบุญกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาโดยตลอดนั่นแหละครับทุกคนไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไร ประมูลตุ๊กตานะครับ หรือแม้กระทั่งการทำบุญต่างๆ ครับ เราจะร่วมอยู่เสมอเนาะทุกคนอย่างที่บอกว่า อ่า หลายคนก็พูดกันนะบอกว่าไม่เชื่อในเรื่องของความบังเอิญใช่ไหมครับครับทุกคนที่อุ้มอิ้มเนี่ยจะได้มาพูดถึงน้องเนาะในปัจในปัจจุบันนี้ตั้งแต่ปีกว่าๆเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็ถือว่านะครับ น้องก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับอุ้มอิ้มเหมือนกันในการทำงานต่างๆ ครับทุกคนแล้วก็นี่แหละครับทุกคนเป็นเป็นสิ่งที่อุ้มอิ้มก็อยากจะไป อยากจะไปร่วมบุญด้วย อยากจะไปชื่นชมนะครับ บ้านหอฝันของน้องนั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งหลายคนก็มีโอกาสเห็นแล้ว พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็มีโอกาสเห็นกันหมดแล้วนะครับ ยกเว้นอุ้มอิ้มข่าวกระแสนี่แหละ มีแต่บอกว่าจะไปจะไปจะไปแต่โอ้โห งานก็คือจะเข้ามาในวันนั้นๆ พอดีนั่นแหละครับทุกคนนั่นแหละก็คือแบบ ต้องมีสักวันต้องมีสักวันจริง ๆ ที่เราจะได้ไปบ้านของน้องจริง ๆ นะครับ ทุกคนเนาะแล้วก็เป็นงานบุญด้วยเป็นงานบุญใหญ่ด้วย แล้วก็เป็นงานที่ ญาติของน้องหรือว่าทีมงานของน้องเนี่ยเป็นการจัดขึ้นมาในครั้งนี้ยิ่งทำให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสอยากจะไปอีกนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะเราก็เห็นความเติบโตของลูกสาวอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับทุกคนแล้วก็นะทุกๆความสำเร็จของน้องเนี่ยอุ้มอิ้มก็อยู่ในทุกๆ moment นะครับแล้วก็อยากจะอยู่ในทุกๆ moment ในงานบุญของน้องเหมือนกันนะครับทุกคนเนาะแล้วเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะเป็นเหมือนกันสนับสนุนไม่ไม่ผิดคนจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะน้องก็ยังวางตัวดีนะครับเจอกันเมื่อไหร่ก็ยังเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนนะครับ ไม่คิดว่าตัวเองดังทุกคนไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้รู้หรือเปล่าว่าตัวเองดังนะสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะวันนี้ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้นะครับมาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับฟังนะว่าตัดสินใจแล้วครับว่าจะไปแล้วเมื่อกี้เมื่อสักครู่เลยนะครับพูดคุยกับผู้จัดการนะครับคนที่ดูคิวงานให้กับอุ้มอิ้มต่างๆนะครับทุกคนและที่สำคัญกระซิบบอกนิดนึงนะครับตอนนี้อุ้มอิ้มได้งานนะครับทุกคนเป็นงานละคร สั้นนะครับเป็นงานละครสั้นแล้วก็จะ on air ด้วยทางทางเดี๋ยวไม่บอกดีกว่าอุบไว้ก่อนนะครับทุกคนก็ ขอบคุณจริงๆนะครับฝาก คือไม่รู้อะขอบคุณคือท่องคาถาอุ๋งอิ๋งไงทุกคนท่องคาถาอุ๋งอิ๋งนะถึงได้งานงานละครนะครับนะก็ขอบคุณ จริงๆนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับที่เล็งเห็นความสามารถของเรานั่นเองครับทุกคน ใครที่ซื้อบัตรแล้วบ้างครับตอนนี้มีทางด้านแฟนเพจพ่อแม่น้องนะครับแล้วก็ อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็น้องก็มีการโพสต์นะครับในเรื่องของการขายบัตรเนาะให้คนให้คนร่วมไปทำบุญนั่นเองและที่สำคัญก็คือมีรางวัลด้วยอุ้มอิ้มเนี่ยอยากจะไปสอยดาวนะครับอยากจะไปร่วมบุญอยากจะไปทำกิจกรรมนะครับทุกคนเห็นบอกว่ามีรางวัลใหญ่เป็นเป็นแอร์ด้วยใช่ไหมครับทุกคนเป็นแอร์มีพัดลมอะไรต่างๆก็ต้องไปรอลุ้นกันหน้างานนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าไม่แน่ใจว่าออนไลน์เนี่ยเขาจะให้มีการลุ้นรางวัลรางวัลด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับทุกคน นะก็ตื่นเต้นแล้วก็อย่างที่บอกว่าปีที่แล้วถือว่าโอ้โหจัดงานได้อย่างสวยงามนะครับสำหรับบ้านน้องนะครับทุกคนแล้วก็ปีที่แล้วอุ๋งอิ๋งเนี่ยร้องไห้บนเวทีนะถ้าทุกคนยังจำได้มีไลฟ์ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ น้องเนี่ยร้องไห้กับแม่หน่อยเนาะปีที่แล้วคือเราก็แอบเราก็ร้องไห้กับน้องอ่ะน้องบอกว่า ข้าวจานเดียวก็เคยทานมากับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะตอนที่น้องเนี่ยร้องเพลงตามตลาดนัดครับทุกคนเด็กผู้หญิงคนนี้ถึงสู้มาถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็เป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับแบบนี้นะครับมาโดยตลอดนั่นเองครับทุกคนแล้วก็วันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสตัดสินใจแล้วนะครับทุกคนไปแน่นอนแหละครับทุกคนอยากตื่นเต้นน่ะ อยากเห็นบ้านอุ๋งอิ๋งครับทุกคนแล้วมันไม่เอาจริงๆนะสิ้นเดือนก็ไม่นานนะอีกแป๊บเดียวเองนะครับทุกคนก็ก็จะถึงแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวจะ plan นะครับ แล้วก็มาติดตามอีกทีว่าอุ้มอิ้มจะไปกับใครบ้าง คือรอบที่แล้วคือ plan ก็คือแบบไม่ได้ตรงตามตาม plan ของตัวเองสักอย่างเลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลแล้วนะทุกคน แล้วก็อ่า plan ที่จะไปงานบุญน้องแต่ปีที่แล้วตอนแรกแบบจะไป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  แต่นะครับทุกคนก็ไม่ได้ไปนะรอบนี้ก็ ก็คงจะต้องไปจริงๆแล้วแหละนะทุกคนเพราะว่า เราไม่เคยไปเลย แล้วก็ยังไม่เคยไปบ้านน้องเลยอะไรเงี้ยครับทุกคนสักครั้งหนึ่งเนาะกับการที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเติบโตมาขนาดนี้และบ้านของน้องก็ตอนนี้เริ่มจะเป็นส่วนตัวแล้วนะครับ ทุกคนมีรั้วรอบขอบชิด และตอนนี้อุ๋งอิ๋งสร้างบ้านให้กับคุณแม่ด้วย แล้วก็สร้างบ้านให้กับแม่ฮักพ่อฮักเนาะเผื่อจะได้ไปพักเห็นไหมครับ ได้ประโยชน์นะทุกคนสำหรับงานบุญ นะครับ งานบุญที่แบบว่าน้องเนี่ยจะ กำลังจะจัดขึ้น แต่ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จทันหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าเวลาแบบพ่อฮักแม่ฮักไปจะได้พักที่บ้านน้องอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะโอ้โหบ้านซูเปอร์สตาร์นะครับเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าอ่าตอนนี้เห็นทางด้านพ่อฮักแม่ฮักทีมงานบ้านฮักเนี่ยก็ได้มีการ plan เอาไว้กันแบบเยอะแยะมากมายกันแล้วทีเดียวนะทุกคนกับการที่จะไปร่วมงานงานนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะไปร่วมงานนี้นะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ใครจะไปบ้างแล้วก็ใครจะเดินทางไปแบบ ด้วยรถอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ไปกับกลุ่มบ้านฮักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็อย่างที่บอกว่าอุ้มอิ้มก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยที่ อ่าไม่เคยไปกับกลุ่มบ้านฮักเลย คือมี ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะครับ คือท่านเนี่ยเหมือนกับตอนนั้นจะจองที่นั่งให้แต่อิมก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปครับทุกคนอย่างที่บอกว่าคืออิมก็จะเป็นแบบงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานรีวิวงานจัดรายการวิทยุอะไรเงี้ยครับทุกคนเนาะก็ก็จะติดตรงนี้แหละที่เราแบบทิ้งไม่ได้เลย หรือว่าราไม่ได้เลยเป็นคนอื่นก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับทุกคนนะมันมันค่อนข้างจำกัดนะกับการทำงานแบบนี้นะครับ ทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็เอาเป็นว่าอุ้มอิ้มไปแน่นอน ใครไปบ้างไปเจอกันที่นู่นนะครับ ใครยังไม่เคยเจออุ้มอิ้มข่าวกระแส ไปเจอกันที่นู่น ไปเจอกันตัวเป็นๆนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะไปกันเยอะๆ แล้วก็หวังว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยจะร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งกันเยอะๆนะครับทุกคน อย่างที่บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นสะพานบุญให้กับแฟนๆเนี่ยหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับ อย่างเช่นการประมูลตุ๊กตาช่วยเหลือเด็กพิการนะครับ ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสน้องก็ทำมาโดยตลอดครับทุกคนช่วยเหลือสังคมตลอด และครั้งนี้นะครับก็เป็นการที่ไปบูรณะวัดด้วยวัดหนองคูด้วย แล้วก็วัดหนองคูก็มาแชร์ข่าวกับอุ้มอิ่มเยอะมากๆนะทุกคนก็ก็ขอบพระคุณทางด้านแฟนเพจของวัดหนองคูด้วยที่อ่าเอาข่าวอุ้มอิ่มไปลงนะครับ เหมือนกับว่านำไปนำเสนออย่างเงี้ยทุกคนก็ก็อุ้มอิ่มก็เป็นอีกหนึ่งแรงก็แล้วกันเนาะที่จะช่วยให้ทางวัดนะครับมีมีมีคนไปร่วมทำบุญกันเยอะๆนั่นเองจะได้บูรณะวัดแล้วก็จะได้ทำกุฏิด้วยใช่ไหมครับทุกคนในรอบนี้ทำห้องน้ำต่างๆใดๆนะครับ ก็นะก็ขอให้ทุกคนร่วมทำบุญกันเยอะๆทักไปได้เลยนะครับที่ แฟนเพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนหรือทักไปที่นะครับแฟนเพจอุ๋งอิ๋งน่าจะมีแอดมินตอบเป็นพี่หมอนอิงครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพจจริงเพจเดียวนะครับทุกคนแล้วก็คือเพจนั้นเลย ก็ฝากทุกคนนะครับเข้าไป ทำบุญกันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อิ่มข่าวกระแสก็ฝากพ่อๆแม่ๆเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอิ่มไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ